ต่างๆที่เขาเกิดอุบัติเหตุ อย่างคนที่มาจากพิษณุโลก
ค่ะ
กิ้งลงแล้วว่าแล้วก็เหมือนมีหยังอุ้มไว้แล้วรถก็หมุนไปจนรถคนก็อยู่ในรถนั่นแหละ
อันนี้ลอยไป50 เมตรเลยเจ้าค่ะฟงไป ตำรวจสันนิษฐานว่าคันบ่ฟงออกนี่แบบ คือตายเพราะว่ารถนี่หมุนแอแยเลย
ก็นั่นแหละมันก็มีผู้อุ้มออก
บอกให้หลวงพ่อฟังตัวลูกตอนที่ลูกไปตำเขาแล้วมันเกิดแบบใด
แม่เล่าเลย
บอกลูกว่าความรู้สึกของลูกแม่
ตัวเองเป็นผู้เป็นเองกับตัวเองตัวเว้า
คือก่อนผมชนใช่ไหมครับผมก็มีสติอยู่ครับผม สติแบบพยายามเบรกอยู่ครับผมแล้ว พอชนเหมือนแบบหลับไปเลยครับผมแบบมืดครับผม แล้ว ก่อนเปิดตาได้มันมีเหมือนแบบแสงสีขาวค่อย ใสขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าขาวหมดแล้วก็ค่อยลืมตาได้ครับผม พอลืมตาก็อยู่ข้างทาง มีคนช่วยอยู่ครับ
อันนั้นแหละผลอันเกิดจากการทรงฌานของเฮาเองอันนั้นแหละที่ว่ามีแสงขาวๆอันนั้นแหละตัวหุ้มเอาไว้นั่นน่ะ นั่นบอกว่าแต่ละคนนั่นน่ะ เวลามันเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินอุบัติเหตุมันสิเห็นผลตอนนั้นแหละ ไอ้ตอนนี้นั่นน่ะจะเพิ่งชะล่าใจว่าโอ้บ่ได้หยังบ่เป็นหยังดอก หลายเหตุการณ์หลายคนแล้วเด้ล่ะที่เขามาเว้าให้ฟังแบบ มันมืด มันตัดความรู้สึกออกแล้ว แต่ว่าข้างในนั้นมันได้มืด มันมีสว่าง ออกขาวๆนวลๆนั่นน่ะ แม่นบ่ล่ะ
ครับ
นั่นแหละแล้วมันไปลงมามันก็ลงนิ่มๆมันบ่ได้ลงแข็งเลยล่ะ แต่ว่าเฮาบ่รู้ตอนนั้น เพราะว่าแสงหรือว่าสมาบัติมันหุ้มไปแล้ว ที่ว่าแสงขาวๆนั่นแหละตอนที่แสงขาวๆมันพุ่งออกมันนวลๆขาวๆออกมา มันหุ้มกายเฮา นั่นแหละตรงนั้นแหละปกป้องตนเอง ผมว่าให้ไปเถอะ การเรียนก็ใจเย็นมากขึ้น มีผลในการเรียนดีขึ้น แม่นบ่ล่ะ
ครับ
แน่ก็จังซี่ตัวหลวงพ่อก็ยังเดาถูก ปลอดภัยหลายๆอย่าง นั่นล่ะฝึกให้กันโลดผู้ใดเฮารู้จักในญาติๆของเฮาเอง
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วเวลามันมีเหตุร้ายจังสิไปพึ่งไผก็บ่พึ่งตนเอง
อืม
ที่หลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อก็บ่ได้ป้องกันไผเด้อ โตไผโตมันเฮ็ดเอาเอง คือว่าบ่มีดอกเหรียญของขลังให้ติดโต สติตัวเองมีอยู่แล้วเนาะ ฝึกเอา โอ้ยมันเป็น10 10รายแล้วแหละที่เว้ามาน่ะ เขาน่ะรถหมุนอันเนาะเหมือนกัน ภูเก็ตพิษณุโลกเป็นบัวแล้วว่าตื่นเต้นขนาด
เพราะตอนแรกมาหลวงพ่อก็เทศน์เรื่อง อุบัติเหตุว่าถ้าบ่เสียทรัพย์สินก็จะเสียชีวิตค่ะ
แม่น
โอ้ชื่นใจหลาย
ถึงเรื่องขั้นถ้าเสียทรัพย์สินมาจำนวนมากนี่หมายถึงขั้นเสียชีวิตแล้วเด้ แต่ว่าโดยองค์ฌานนี่รักษาไว้ เลยเสียเฉพาะทรัพย์สิน แต่ยังเหลือชีวิตอยู่ หาเอาใหม่ก็ได้นะ เนาะ เสียดายมันเถาะ ก็มันเป็นแล้ว ไผสิอยากให้เป็น
ค่ะ
แหละ ผู้ตายพิษณุโลกมาแล้ว บ่เสียดายจักเม็ด อันรถ หาใหม่ก็ได้ แล้วว่า <laughs> แล้วเว้าแบบหน้าซื่นตาบานเลย หลายเจ้าอยู่ดอก
ที่สำคัญก็คือฮู้ว่าแบบพยายามคิดแบบ แต่ว่าฟังธรรมหลวงพ่อตลอด 3 ปีแล้วเจ้าค่ะ คิดแบบหาเรื่องแบบว่า แบบให้มันโศกเศร้า ให้มันโน่นนี่นั่น มันบ่เกิดขึ้นเลยค่ะ เพราะว่าแบบความจริงปรากฏอยู่ต่อหน้าแล้ว จะเอาอีหยังนะคะ ตอนนี้แบบสตินี่สำคัญมากๆเลยค่ะ
ถูกต้องแล้ว นั่นแหละ ฟังธรรมไว้ ใจผ่อนคลาย บ่ได้กังวลหยัง หาเรื่องให้มันโศกเศร้า หาเรื่องให้มันแค้นคน มันก็บ่แค้น มันบ่ดึง มันบ่โกรธ บ่เกลียดผู้นั้นผู้นี้เด้ แต่เคยทะเลาะกัน 5 ปี 10 ปีขึ้นหลัง คิดไปให้มันโมโห มันบ่โมโห นั่นแหละมันตัด นั่นแหละมันละ แล้วผลดี พวกเฮาเฮ็ดเอาเอง แต่เฮาเฮ็ด เฮาก็สิได้ฮู้จักในตัวเองเฮาเองดอก อันฟังเพิ่นเว้า เฮ็ดจั่งใดซั่น เฮ็ดแบบนั้นถูกบ่ เฮ็ดแบบนี้ถูกบ่ อย่าเพิ่งเฮ็ดซะก่อน <laughs> หลวงพ่อว่าเฮ็ดไปซะก่อน สูจะมาถามเอาแต่ผลมันหลาย เจ้าของสิเกิดกับตัวของเอง เจ้าของสิรู้ในตนเองดอก ว่าเน้นเหลือเกินว่าฝึกตนเองเด้อ หลวงพ่อคุ้มครองไผบ่ได้ดอก ไปเหยียบก้อนหินกูก็ยังเจ็บ <laughs> แล้วมันสิให้ผลตอนเฮามีอุบัติเหตุ เจ็บไข้ได้ป่วยก็บ่ค่อยปวด บ่เจ็บในร่างกายเด้ มันสิเข้าของมันเองเลย
ค่ะ
เหมือนกับเพิ่น มันตัดปึ๊บ มืดปึ๊บ ในขณะที่กายลอย แสงสว่างเกิดขึ้นระหว่างหน้าผาก
ลูกก็นึกถึงหลวงพ่อเว้าทันทีเลยค่ะว่า
อะไรมันปกป้องเจ้าของนั่นแหละ สร้างกำลังของเจ้าของเอง กำลังฌานของเจ้าของเอง ฌานเกิดเป็นผลแห่งสมาบัติ เฮาบ่เข้าใจคำว่าสมาบัติคือหยัง เรียกว่าเป็นบุญญาฤทธิ์ เป็นเกราะป้องกันตนเอง ซึ่งเฮามันเหนือวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ มันสิหุ้มร่างกายเฮาไว้ในวาหนึ่งของเฮาที่หลวงพ่อบอกตลอด วืบ ตกบุลงก็บ่ฮู้สึกซ้ำว่าเจ้าตกแฮงๆ จะบ่เจ็บ บ่เป็นหยัง และถึงว่าถึงขั้นเสียชีวิต แค่เสียทรัพย์สิน แต่ชีวิตยังมีอยู่ หรือว่าหาใหม่ก็ได้ดอก ตะกี้เฮาก็ยังบ่มีหยัง
แม่นค่ะหลวงพ่อ
บ่ต้องไปเสียดายที่ตัดตัดตัด เมื่อผ่านตรงนี้ไปแล้วนะ คือว่าเจ้ากรรมนายเวรมาเอาถึงขั้นชีวิต บัดนี้มันได้บุญกับมันได้สะใจ มันอโหสิกรรมเลิก เบิดกรรมต่อกันแล้ว อย่างอื่นก็เจริญรุ่งเรืองเอง จั่งว่าเฮ็ดไปเถอะ การเจริญโดยโภคทรัพย์ หรือว่าการเงิน การงาน การเรียนก็ดีทั้งนั้นดอก มันเป็นแนวสะดวกดอก แต่กี้มันมีผู้ขวาง มันติดๆขัดๆ อื้อๆ อาๆ ต่อไปมันก็บ่มีละ นี่มันผู้จะเอาชีวิตก็รอดแล้ว มันก็เหตุการณ์พุทธกาลว่าสุมาณะสามเณร ไปให้ผู้ใดอวยพรให้ เขาก็บ่อวยพร ว่าพระพุทธเจ้าเอาพระ บอกว่า เอาไปไว้กลางๆ เวลาพระสวดมนต์เด้อ คือพระทำวัตรนะ
ค่ะ
ถึงเวลานางยักษ์มันเข้ามาเอาบ่ได้ แม่นบ่ล่ะ มันหมดเวลาของมันเอง โอ้ กูฟังธรรมนำพระดีกว่าหรอก ยักษ์กับอโหสิกรรมพ่อยักษ์ ผู้นี้ก็มีอายุถึง 120 ปีพุ้น สุมาณะ เลยเอิ้นสุมาณะสามเณร เป็นเหตุการณ์ลักษณะคล้ายกันนี่แหละ เหมือนเขาจะเอาชีวิต แต่ว่าผู้นี้ทรงฌานรักษาตัวเองเป็น บ่ได้เฮ็ดมื้อละหลาย
เป็นห่วงแบบว่าลูกต้องเฮ็ดเด้อ สอน หนูจับมั่นใจยังมาขึ้น
บ่ต้องแบบแฮงๆดอก เอาแค่นึบๆนิดหน่อย เอาแค่นิดหน่อย วันละสองสามครั้ง แค่เหลือบตาดูปลายจมูก หายใจเข้าออก เข้าออก ตัวนี้นึบๆ อ่ะ พอละ ไปเรียน อ่ะ พอละ ไปทำงาน แค่นั้น บ่ได้ใช้มาก บ่ได้ตั้งท่าอีก จะนั่งเก้าอี้ขัดสมาธิยืนอยู่ได้ทั้งนั้น กินข้าวมันก็เป็น
แม่นค่ะ
เวลาเฮาขึ้นขับรถเป็นโลดนะ
แม่นค่ะ
นะ เป็นแล้วล่ะ นั่นแหละมันเป็นอัตโนมัติแล้ว
ตั้งแต่กี้ที่หลวงพ่อว่าญาติธรรมอยู่นี่เขาเฮ็ดได้มื้อหนึ่ง 24 ชั่วโมง แต่กี้ลูกก็ยังเฮ็ดบ่ได้ กับแบบยังเฮ็ดบ่ถึง ก็ว่า เอ๊ะ มันจะเป็นไปได้อยู่บ่ แล้วซุมื้อนี้มั่นใจแล้วจ้ะค่ะหลวงพ่อ
นั่นแหละ ก็จั่งซั่นแหละ
นั่งถ่ายหนักถ่ายเบาอีหยัง
ได้เบิด
ขึ้นแบบ โอ้ อัศจรรย์
กินข้าวก็ได้ ขับรถก็เป็น ทำงานก็อยู่ ทำงานอยู่ก็เป็น แต่กี้เฮาบ่ทันได้เฮ็ดเป็น เฮาได้คาดคะเนเอา มันแม่นบ่ มันได้อยู่บ่
แม่นค่ะ แม่น
บัดนี้แม่นบ่บัด
แม่น
แล้วผลของตัวเองที่เฮ็ดได้นี่ ที่เฮาต้องส่งกำลังถึงสายเลือด
สาธุ
บ่ว่าลูก บ่ว่าพี่น้อง หรือแม้กระทั่งมารดาบิดา นี่แหละ เฮาอยู่ใกล้เขา เขารู้สึกว่าอบอุ่น ผ่อนคลาย พอใจเฮาเย็น พลังแห่งความเย็นความดีอะนะ มันบ่แผ่ซ่านไปหาเขา คนเฮามันรับความรู้สึกกันได้นะ แต่เฮาอยู่ดอกมันบ่เว้า แต่ว่ามันด่ากู <laughs> แม่นบ่ล่ะ ฮู้อยู่ว่าอีนี่มันเป็นแบบนี้ มันบ่เว้า แต่ว่าเฮารับได้ในลักษณะนั้น บัดนี้เฮาแผ่พลังความดี ความใจเย็นของเฮาเอง มันแผ่เอาเองดอก ผู้ใดอยู่ใกล้ก็รู้สึกผ่อนคลาย อยู่ใกล้ๆ เฮานั่น คือพวกเจ้ามาหาหลวงพ่อนี่ เป็นสบายๆ
ค่ะ
เป็นคือบ่ทุกข์หยังเลยนี่ บ่ฝึกก็ซ่างเป็นคือเก่า แปลกประหลาดบ่ <laughs> แม่นบ่ ฝึกเอาในเด้อนี่ก็เลย <laughs> เนี่ยฝึกเอาให้มันเป็นจั่งสมบัติของเจ้าของ ป้องกันตัวของเอง ตัวเองนั่นแหละป้องกันตัวเองดีที่สุด เป็นจั่งใดก็ซ่าง เฮาสิเดินทางเข้าสู่ความตาย แต่ว่าก่อนสิตายคนมันสิเจ็บ แต่คนทรงฌานบ่เจ็บเด้อ มันตัดเข้าของมันเองเลย มันไปเลยบ่ฮู้เมื่อ พู้นมันไปของมันแล้ว ท่านไม่ให้แซวๆ นั่นแหละ จั่งใดก็ซ่างมันต้องไปตายอยู่แล้ว ไปเป็น
ตะกี้ก็ยังแบบ เอ๊ะ จะจั่งใด แล้วสองมื้อที่แล้วที่หลวงพ่อเว้าเรื่องว่า ตั้งความปรารถนาไว้แล้วก็วาง แล้วมันจะถึงค่ะ แต่ยังปรารถนามันก็จะบ่ถึง คือเรื่องของพระนิพพานนะเจ้าค่ะ
แม่น นั่นแหละ
ลูกเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
นั่นแหละ จุดหมายมันวางไว้แล้ว แต่ตอนปัจจุบันต่างหากสิเฮ็ดมันถึง
ค่ะ ค่ะ
มันบ่แม่นของยาก มันบ่แม่นของว่า โอ้โห ชาติใดชาติใด ไกลเกินโต มันบ่แม่นแบบนั้น แค่บ่คิดอยากได้หยังมันก็เป็นแล้ว ก็จั่งว่าอยู่ วางตัณหา คิดบ่อยากได้ นั่นแหละมันว่าง แต่ก็อยู่ในความรู้สึก นั่นแหละปัจจุบัน แค่นี้ ว่านั่นแหละ ตะกี้เฮาก็ฟังมา กับบ่ได้สนทนากับเพิ่นเนาะ
ค่ะ
คือครูบาอาจารย์เพิ่นจั่งซี้ เพิ่นก็เว้าตั้งแต่เพิ่นไปโหดๆ มา โอ้ย กูเป็นตาได้บ่นอเด้
ค่ะ ค่ะ
หลวงพ่อก็โหดมา แต่ว่าหลวงพ่อจับเทคนิคมันเลย เอามันดับที่จิตนี่หว่า มันบ่ได้ไปดับที่กาย มันบ่ต้องไปทรมานตัว นั่นแหละ แบบว่ารัดสั้นคัด เอายอดมันมาให้เฮ็ดเอาโลด ว่าซั่นหลวงพ่อสิว่า โอ๊ย เฮ็ดบ่ได้ บ่เข้าใจ ซั่นก็ไปตายซะ บ่ <laughs> ทำความเข้าใจแล้วก็เฮ็ดเอาแค่ส่ำนี้
เอ้า ยุวธิดาฝากกราบหลวงพ่อเจ้าค่ะ
เอ้ย ประสาทมันก็อยู่เป็นเดือนแล้วมันยังบ่เข้าใจอยู่ว่าซั่น โอ้ย อีอ้วน อีประสาท
ก็ได้คำตอบที่แบบดีงามกับเพิ่นเด้อเจ้าค่ะ ลูกก็กระจ่างแจ้ง
นั่นแหละ อยากไปนิพพาน มันไปไม่ได้ เพราะมันอยาก แค่รู้ในปัจจุบัน รู้หยัง รู้สึกตัวหนึ่ง ถ้าเฮารู้สึกตัวในตัวเฮาเอง ในปัจจุบันเฮาเอง มันบ่ไปคิดถึงผู้อื่น จิตบ่มีหม่องตั้ง หม่องตั้งแปลว่าบ่คิดถึง เฮาคิดถึงลูกมันก็ไปหาลูกล่ะ
ค่ะ
เฮาคิดถึงทรัพย์สมบัติมันไปอยู่นำทรัพย์สมบัติ บัดใจขาดบุญไปค้างอยู่พุ้นเด้ แต่ถ้าเฮาอยู่กับลมหายใจนี่ ถ้าเฮาทรงฌานคล่องแล้ว บัดสิตายแล่นเข้าลมหายใจเอง ดับไปเอง คือเฮาบ่ได้เฮ็ดหยัง แต่เฮาเฮ็ดไปตอนที่เฮาปกติอยู่ มันเป็นอัตโนมัติดอก แต่มันว่ากูสิถึงบ่นอ กูสิได้บ่นอ กูว่าเอาแล้ว กูสิไปนิพพานอย่างเดียวมันน่ะ มันบ่ได้ไป <laughs> เพิ่นเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้ เพิ่นก็หัว โอ้ย อีประสาทเอ้ย โอ้ย มึงมาอยู่เนาะ เป็นเดือน มึงบ่เข้าใจหยังอยู่ <laughs> มึงสิเข้าใจแล้วล่ะ พอด่ามันสองสามมื้อละเนาะ
พี่ถามมีหยังถามหลวงพ่อบ่ มาตั้งไกล
ไปฝึก ไปฝึกเด้อ เพราะว่าการเงินการงานและความปลอดภัยในชีวิตตลอดทั้งโรคบ่ค่อยเป็น พวกโรคไมเกรนนั่นน่ะ ถ้าเฮาเฮ็ดแค่มื้อละเทื่อใน 7 มื้อนั่นหาย พวกไมเกรน โรคอื่นๆก็ค่อยทุเลาเบาบางลดผ่อนลง อีเบนนี่ อีเบน บักเบนน่ะ อีเบนอยู่นี่ แอดมินอยู่นี่ ไปล่ะ มันอยู่ไสล่ะ เวลาเบาหวานขึ้นคักๆ นะ มันแค่รู้สึกตัวว่าเบาหวานขึ้นลง ไปเช็คเบิ่งอะ ถึงขั้นตายบ่เป็นหยัง ไปเช็คร่างกายนี่เป็นแบบนั้น แต่ว่าใจนั่นเป็นโล่งๆ เป็นว่างๆ โอ้ เป็นขนาดนี้ เขาฝึกไปเรื่อยๆ เขาก็ฮู้สึกในตัวเขาเอง เขาก็เว้าของเขาเอง บัดไปเช็คเบิ่งมันขึ้นแฮงที่สุดแล้ว 300-400 อะ แต่ว่าความรู้สึกคือธรรมดาอยู่ แต่ว่าฮู้อยู่ว่า เอ้า ตอนนี้เบาหวานขึ้นอย่างเท่านั้นขีด 300 400 เลยอยู่ เห็นบ่ล่ะ
ค่ะ
ไปวัดเบิ่งแม่นจริงๆ เอ้า แต่ว่าผมคือปกติอยู่คือว่าซั่น ก็นั่นแหละ ก็เบิ่งซะละ ฝึกไปซะก่อนนึงว่า เป็นไดมึงก็ตาย กูก็ตายคือกันล่ะนะ ว่า <laughs> บ่ต้องบ่เจ็บ เมื่อกี้มันเจ็บมันปวดเด้ เดี๋ยวนี้มันบ่เจ็บ มันแค่ว่า เอ๊ะ รู้สึกว่าตอนนี้เบาหวานขึ้นตอนนี้ ต้องไปกินน้ำตาลหรือกินอิหยังอันใดอันหนึ่ง ลองบ่กินมันก็น่า ผู้ใดฝึก ผู้ใดฮู้ ผู้ใดประสบ ผู้นั้นสิเข้าใจดีที่สุด หยังก็บ่สู้ตัวเองดอก ฟังเพิ่น เพิ่นก็เว้าซื่อๆ เด้ นี่ก็เว้าให้ฟังซื่อๆ
ค่ะ
ตัวเฮาเฮ็ดเองเป็นเองน่ะ เข้าใจแล้ว หลับก็บ่ค่อยฝัน
แม่นค่ะ
มิดนิ่งๆ ไปเลย เพราะแต่หลวงพ่อสิว่า เอามึงตื่นก็บ่หยัง กูคร้านกินข้าวบ่
ตื่นขึ้นมาก็ขึ้นแล้วเด้ค่ะหลวงพ่อ ตื่นขึ้นมาก็ขึ้นเลย
นั่นแหละ อัตโนมัติแล้ว ตื่นปั๊บ ปั๊บ พร้อมกันเลย เกิดจากการฝึกของเฮา บ่แม่นการคิดเอา ฝึกโดยประสบการณ์ตัวเอง ตั้งแต่กี้คิดยากแล้วมันอยากได้ มันอยากเป็น คือเพิ่นว่า บัดนี้ฝึกไปฝึกมามันก็เป็นเอาเอง ถือว่าเร็วเด้ ซ้ำ 2-3 ปีนี่
ค่ะ
หลวงพ่อ 30 พุ้นเด้ เพื่อสิมาหาจับเคล็ดลับหม่องหั้นหม่องนี้ เอาออกมาให้คนเฮ็ดนำได้ง่ายๆ พวกเขาเก่งดอก เดือนหนึ่งก็มี สุขโลกเปรียบกูแท้ว่ากูฝึกมา 30 ปี กูเฮ็ดเดือนเดียวหนึ่ง <laughs> จับเทคนิค ดึงอันนั้นอันนี้ออกมา คือเว้านั่นแหละ ตอนไปฝึกอยู่นั่น อดข้าว 49 มื้อสูงสุด นอกนั้น 5 มื้อ 10 มื้อ เป็นธรรมดา ปกติ ว่าจะได้เคล็ดลับตัวนี้มา พอแฮง ว่าพวกเฮาโชคดีกว่าหลวงพ่ออีก มีบุญหลายกว่าหลวงพ่ออีก ของลัดเอาง่ายๆ นิดนึงเนาะ เอาผู้หนึ่งไปโสตายมา ใครตัวมันบ่ฟ้าผ่าตายอยู่นำภูนำผา มันมีเบิดซุแนวเว้ย เวลาลมเวลาฝน โอ้ย อันฟ้าที่มันลงตามภูเขานี่ มันธรรมดาเด้ คันเฮาอยู่ผู้เดียว มันเสียเข้าสวด คือหัวใจเฮาสิขาดออกมันเด้ ธรรมดาเด้ เพิ่นนั่งโสอยู่กลางเดิ่นพระลานหินเลย เอ้า แน่จริงเอากูโลด ตั้งแต่ย้าน <laughs> ตั้งแต่ย้านเด่น อันฮ้องคู่นั่นย้านเด่น ถ่ายมันบ่มีหยังพึ่งก็พึ่งลมหายใจตัวเอง ฝนมันก็ตก ลมพร้อม มันนั่งย่องๆ ก็ยุ่นลมนี่แหละ มันดับปุ๊บ แหม รู้เขา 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 เฮ็ดเทคนิคแนวใดน้อ เขาจังสิได้เร็วน้อ ตัวละ ง่ายแล้วล่ะ พากันเฮ็ดเอาโลด ตอนบ่ทันเกิดเหตุการณ์บ่ฮู้จักคุณค่าดอก
แม่นค่ะหลวงพ่อ แม่นอีหลี
บัดเกิดเหตุการณ์แล้วจั่งฮู้ว่าชีวิตเจ้าของมีคุณค่ากับเจ้าของเพียงใด เฮ็ดไปโลด ว่าอยู่ มีหยังอีกบ่
ขออนุญาตเจ้าค่ะ
มาลูกเนี่ย ขยับมาให้หน้าเพิ่นเขาลูก ขยับมาทางพี่ รอบแม่มวย
ไปอยู่ไกลเด้อ มาว่านี่อยู่ไกล ร้านเพิ่นเจ้าค่ะ
เลยผู้ใดว่าสิบวช
คืออัน กราบเรียนครับ หลวงพ่อ คือไอ้ผมไปขับรถพาหลวงปู่นะไปบิณฑบาตนะครับ สังกะรี เพิ่นสิบวชอันอยู่วัดสำราญเมื่อวาน
มาบ่ทัน
มาบ่ทันครับ ผมก็เลยโทรหาพี่หนิง โทรหาพี่กล้วย บัดนี้พี่กล้วยว่า บวชหรือจะไปบวชนำหลวงพ่อ หลวงปู่เพิ่นก็เลยบอกว่าบวชนำหลวงพ่อมานพจั่งคัก เพิ่นว่า บาดนี้พี่กล้วยก็ติดต่อหลวงพ่อแล้ว <laughs> ไปมามื้อเช้าผมสิพามาไห้บาดนี้ ผมก็โอ้ย บาดนี้
ทุกข์ ก็ซ่างมันดอก ก็ซ่างมันดอก
หลวงปู่ก็เลยว่ามึงชาตินี้มึงบ่ได้บวช มึงสิไปไสไปไล่มันหนีล่ะบัดนี้ จังกะเลย ผมก็เลยมากราบเรียนหลวงพ่อครับ
บ่เป็นหยังดอก
แล้วหลวงพ่อแฮงว่าอยู่มื้อคืนนี่ สิมาอยู่บ่ มันไห้เราว่า คุณสร้างว่ามันละหายอีหลี
โอ้ยไห้ตั้งแต่หมู่บ้าน
ไห้ตั้งแต่เมื่อวานครับ
โอ้ยไอ้กูเว้าซะนั่นเนาะสู
ไห้จน มันสิตกลงสิอยากบวชบ่บ่ครับเอามันสิบวชตัว ตอนมันย่างบิณฑบาตนะมันหลวงปู่ตลอดนะครับ เป็นหลานเพิ่นอยากให้มันบวชมันเรียนบ่จบ มันพอดี รู้จักก็คือกล้วยแล้วว่าเพิ่นเลยอยากให้บวชนำหลวง
พ่อมานพ
พ่อมานพ เพิ่นพาอรหันต์หลวงเพิ่นเว้า เอาไปเอามาเมื่อเช้าผมไปหับสิมานี่ยังไห้บาด ตายตายเสียเบิดบาดผมว่าเสียคำเว้าผู้ใหญ่แล้ว
บ่เป็นหยังดอกบ่เสียดอก ไปแล้วอันผู้สิบุกไปบวชมันบวชแล้วล่ะบ่ปาน ไปกับนะโมหรอก เพิ่นมาฮอดเพิ่นถือกันคือหยังไปกับนะโม
เพิ่นไล่หนีไปไสไปว่าซั่นนะ
ยืนไห้ตากแดด
ยืนไห้นั่งไห้ตากแดดนะ
มันคือกระเทศอยู่เด้เนาะกล้วยเนาะ เพราะมันไห้บ่ปาน
ก็เลยว่านั่นเห็นบ่ล่ะมันคือ ฟังเทศน์ตายละบัดนี้ สิได้มาบ่เนาะมันสิบ่ฮ้องไห้บ่ ตื่นยามมื้อเช้ามาเอ้าฮ้องไห้อีหลีแล้วเจ้าค่ะ เรามา เลยว่าบุญไผบุญมันเนาะการบวช
โอ้แล้วก็จ่มแล้วไปบิณฑบาตไปไสอยู่ไสก็ไปเด้อ ตอนนี้ก็บ่ได้บวชดอก เราว่า สิแม่นความลาว
ปู่เพิ่นน่ะอายุเท่าไหร่แล้ว
75 ครับ นี่ขับรถนี่เพิ่นพาไปบิณฑบาต
บ่เป็นหยังดอก มันบ่เสียดอกพวกเฮานั่น บ่มีหยังได้ บ่มีหยังเสียดอก โตมันเองนั่นแหละ
สา
โตมันเองนั่นแหละ บ่ถึงเอง
ครับ
พวกเขาถึงเขาขนาดมา ป.1 มันก็ยังอยู่เลยเท่าเดี๋ยวนี้
นึกถึงอัน
นะโมเนาะ
นึกถึงอัน ผู้ชายที่เคยพามาน่ะนะเจ้าค่ะ ที่ย่างมาน่ะ เพิ่นมาแวะอยู่ร้านกาแฟ พอดีเจอกัน อันข้าน้อยก็เลยถามว่า อันสิไปทางใดล่ะเจ้าค่ะ ว่าซั่น โอ้ สิไปบวช ว่าซั่น สิไปบวชอยู่วัดหลวงพ่อมานพ ไปติล่ะ ว่าซั่น เดี๋ยวสิไปส่ง บ่ ว่าซั่น ด้วยความมุ่งมั่นนี่ย่างมาได้นี่ สิย่างไปวัด
เออ ย่างเอา
ก็มี มีจังซี่
ครับ
ก็มีคือกัน ย่างมาได้นี่ เฮาชวนขึ้นรถมานำ บ่มา
มาอยู่ได้อาทิตย์หนึ่ง เมือ ย่างเมือ
สาธุ แบบตั้งใจขนาดเลย
แต่ผู้หนึ่งมาจากขอนแก่น โอ้ย ผมบวชตลอดชีวิต ได้ 14 มื้อ
แต่มันความประสงค์ของหลวงปู่ เราอยากให้มันบวชอยู่นี่นะ เราจังว่าคักแล้วมันได้
โอ้ ก็บอกเราโลดว่าหลวงพ่อบอกว่าเป็นหยัง
บ่เป็นหยังดอก
ก็นั่นน่ะ บัดนี้ผมขับรถพาเราอีกแล้วที่พี่กล้วยโทรมา
เออ เราลองลุงบอกเนี่ย
ปู่ผมต้องไปกราบเรียนหลวงพ่อมานพน่ะ ยากมึงอีกแล้วว่าซั่น
บ่ความตั้งใจหลวงปู่ก็คืออยากให้หลาน
แม่น อยากให้อยู่หม่องนี้พร้อม
แม่นครับ
พร้อม เพิ่นมั่นใจ
บ่ ที่แรกเพิ่นนั่นบ่ฮู้ว่าผมรู้จักกับพี่กล้วยนะครับ ผมไปบวชพุ้นแล้วว่าซั่น ก็หลวงพ่อพระอรหันต์โลดเพิ่นว่า เจ้าก็บอกแม่ บ่ต้องบวชแล้ววัดสำราญว่าซั่น เอาไป ไปหามื้อเช้านะก็พี่กล้วย 7 โมง
ให้เงินๆ อยู่
ครับ บ่ปากฮอด เราอยากไปบิณฑบาต โอ้ มันโยมก็ถามนะครับ นำย่างนำหลวงพ่อ ไสคือว่าสิไปบวช บ่ปากคือกัน โอ้ย
แต่บ่เป็นหยังดอก บ่มีได้ บ่มีเสีย บ่มีหยังดอก ตัวมันเองนั่นแหละ บ่เกี่ยวกับเฮา
ตัวไผตัวมัน
ตัวไผตัวมัน
เลยมาเรียนหลวงปู่
ขออนุญาตกราบ
ไป บ่เป็นหยัง มันมีงานหยังอีกบ่ สุดหน้านี่ อัน
งานบ่เนาะ สิพากันเอาน้ำไป อันเณรที่บวชนี่
ทัดเณรใด
เณรที่บวชใหม่นี่เจ้าค่ะ
เมื่อกี้นี่
เจ้าค่ะ
โอ้ย บ่ทันดอก
มาจากขอนแก่นจ้ะ
ที่ติดต่อกับพ่อกอง
พ่อกอง มันบ่ทันดอก บ่ต้องไปก็ได้ดอก เณรผู้เดียวหนึ่ง
จากผู้กองมานี่แบบ
พากันเตรียมน้ำไว้แล้วนะเจ้าค่ะ
หมู่เพิ่น บ่มีผู้ใดไปนำดอก แต่นะโมนั่นแหละ มันนอนนำกัน คือกัน
มีสัญญา
ถามเจ้าค่ะว่า โอ้ย เป็นจังไดคะ บอกข้าน้อยแหน่ว่าซั่น ไปได้ประสบการณ์หยัง ได้ประสบการณ์อยู่เจ้าค่ะ ว่าซั่น เห็นผี
เออ
รอเพื่อกิน
จ้ะ
บอกกันให้อันเขาอันสัมภาษณ์ไลฟ์สดในหน้าสูยังว่าอยู่
ค่ะ
เออ มาเว้าให้แต่หลวงพ่อฟัง เออ มันเป็นแนวนี้ เป็นแนวนี้เด้ เป็นแม่ชีย่างเข้าไปในกำแพงนี่ว่าเด้
โอ้ เจ้าค่ะ สัมภาษณ์เลยค่ะ
เออ จังว่าให้ เดี๋ยวให้อีเบนตั้งกล้องไว้ให้เพิ่นเว้า เออ
หนูฝากมาถวายค่ะหลวงพ่อ
นั่นแหละ หยับลงนำกัน
120 กิโล
โอ้ แต่แบบตอนที่คุยกันน่ะ ตอนนี้น่าจะใกล้ฮอดแล้วล่ะค่ะ หลวงพ่อมีธุระไปทางไหนบ่เจ้าค่ะ
มี จะพากันกินข้าวเล่นอยู่นี่ทางก็ได้ โอ้ หลอกบายไปเลยเนาะ
หลอกบาย โอ้ หลอกบายค่ะแม่ ฮะ อาจารย์หลวงพ่อไปเลยเจ้าค่ะ เพราะว่าน้องเพิ่นบอกว่าเพิ่นสินอนนี่คืนนึง ค่ะ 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 หลวงพ่อไปเฮ็ดธุระเลยเจ้า
เออ ก็ต้องไป